เป็นความสัมพันธ์เป็นความผูกพันของพี่น้องสองแผ่นดินนะครับเพื่อนบอกว่าพี่น้องไทยใหญ่พี่น้องไทยน้อยนะครับก็จะไปทำบุญทอดผ้าป่าในวันที่สองห้านะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลและกำลังผู้สูงอายุขอเชิญนะครับ สองปีสองปีไปหน่อย
ครับหลังจากที่ เราได้ทำพิธีส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำรูปเหมือนหลวงพ่อบุญเย็นแล้วส่งน้ำพระเถรานุเถระแล้วนั้นนะเขายังมีแห่งรายกิจกรรมไปกันหลังจากนั้นนะบอกว่าจะเป็นการ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลตำบลชัยปราการและ เขตพื้นที่อำเภอชัยปราการ หลังจากนั้นทุกกลุ่มนะเพื่อจะมา ทำพิธีรดน้ำดำหัวสมาคารวะคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลชัยปราการ เอากับจะประกอบพิธีในวันเดียวกันนี้นะครับจนมืดจนค่ำนะครับขณะนี้